น้ำหมักสูตรนี้นะครับก็เป็นการนำเอาปุ๋ยคอกนะครับมาทำการหมักนะครับเพื่อเฮ็ดเป็นน้ำหมักเฮ็ดให้เขานะครับมีการเพิ่มปริมาณได้เป็นอย่างดีนะเป็นการเพิ่มผลผลิตให้กับเขาครับสำหรับขั้นตอนการเฮ็ดนะครับเขาก็ทำการนะครับเทปุ๋ยคอกใส่ลงในถังก่อนครับอันดับแรกผู้ใดมีปุ๋ยอันใดก็ใส่ได้นะครับต่อไปเขาก็เตรียมส่วนที่เป็นน้ำนะครับเขาก็สิเทกากน้ำตาลลงไปน้ำได้เลยครับเพื่อว่าให้มันละลายก่อนนะครับต่อไปเขาก็สินำน้ำนะครับเทลงไปในถังครับคนนะครับให้ขี้งัวกับส่วนประกอบเข้ากันนะครับเขาก็สิใส่ระยะเวลาประมาณ7มื้อนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เป็นแล้วนะครับการใส่งานนะครับเขาก็สิใส่น้ำหมักนะครับ100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรปลอดภัยต่อผู้ใส่แล้วก็บ่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถนำเอาสูตรนี้นะครับไปทดลองใส่เบิ่งได้นะครับการที่เฮาเฮ็ดปุ๋ยไว้ใส่เองนะครับก็สิเป็นการซอยลดต้นทุนนะครับในการซื้อปุ๋ยนะครับ ซึ่งปุ๋ยสูตรนี้นะครับสามารถใส่แทนปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งมีอยู่ราคาแพงนะครับ การที่เฮาเฮ็ดปุ๋ยนะครับสูตรนี้ขึ้นมานะครับก็เพื่อว่าทดแทนปุ๋ยเคมีนะครับ ครับสำหรับสูตรนี้นะครับใส่แล้วเห็นผลชัดเจนครับ ครับสวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับ ในมื้อนี้สิมาสาธิตวิธีการเฮ็ดน้ำหมักปุ๋ยคอกนะครับเร่งการแตกกอของเขาครับ น้ำหมักสูตรนี้นะครับก็เป็นการนำเอาปุ๋ยคอกนะครับมาทำการหมักนะครับเพื่อเฮ็ดเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์เพื่อนำไปฉีดพ่นเขานะครับหรือพืชที่ต้องการแตกกอนะครับเฮ็ดให้เขานะครับมี การเพิ่มปริมาณได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นการเพิ่มผลผลิตให้กับเขาครับซึ่งปุ๋ยคอกนะครับสามารถหมักได้หลายวิธีนะครับจะเป็นหมักแบบแห้งหรือว่าการหมักแบบน้ำ สำหรับการหมักแบบแห้งนี่สิใส่ระยะเวลาโดนนะครับ แต่การหมักแบบน้ำแบบนี้นะครับใส่ระยะเวลาแค่7มื้อนะครับก็สามารถนำไปใส่ได้นะครับแล้วก็ เฮ็ดให้เขานะครับมีประสิทธิภาพนะครับครับสาเหตุที่เราได้เฮ็ดปุ๋ยสูตรนี้นะครับก็คือว่า ปุ๋ยเคมีนะครับมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับการที่เราเฮ็ดปุ๋ยไว้ใส่เองนะครับก็สิเป็นการซอยลดต้นทุนนะครับในการซื้อปุ๋ยนะครับ ครับน้ำหมักสูตรนี้นะครับอุปกรณ์ก็บ่หลายนะครับก็สิมี ขี้งัวนะครับ50กิโลกรัม น้ำเปล่าสำหรับเติมพอถ่วมนะครับอันนี้ก็สิเป็นจุลินทรีย์ EM 5 ลิตรกากน้ำตาล1ลิตรอันนี้ก็สิเป็นถังนะครับ200ลิตรนะครับครับสำหรับขั้นตอนการเฮ็ดนะครับเขาก็ทำการนะครับเทปุ๋ยคอกใส่ลงในถังก่อนครับอันดับแรกปุ๋ยคอกนะครับผู้ใดมีปุ๋ยอันใดก็ใส่ได้นะครับบ่ว่าสิเป็นฉี่ควายฉี่ม้า ฉี่ไก่หรือว่าฉี่หมูครับก็สามารถนำมาเฮ็ดได้นะครับ ปุ๋ยคอก50กิโลนะครับ50กิโลกรัม หลังจากที่เราเทปุ๋ยคอกลงไปในถัง ต่อไปเราก็เตรียมส่วนที่เป็นน้ำเนาะครับ เราก็สิ เทกากน้ำตาลลงไปน้ำได้เลยครับ เพื่อว่าให้มันละลายก่อนนะครับ กากน้ำตาลนี่สิเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับสำหรับกากน้ำตาลครับก็สิใช้ปริมาณ1 กิโลครับ การที่เรา ละลายกากน้ำตาลก่อนจังเทลงไปในถังนะครับก็เพื่อว่าเราสิได้รู้ว่ากากน้ำตาลมันละลายไปนะครับ ผู้ใดบ่มีกากน้ำตาลก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงได้นะครับน้ำตาลทรายแดงก็กิโลนึงอาหารของจุลินทรีย์เนี่ยมันคือต้องการความหวานครับครับหลังจากที่เราคนกากน้ำตาลละลายแล้วนะครับ ต่อไปเราก็สินำน้ำนะครับ เทลงไปในถังครับ การเติมน้ำนะครับเราเติมให้สำหรับพอถ่วมนะครับ พอถ่วมปุ๋ยคอกพอนะครับ หรือว่าน้ำเปล่าประมาณ50 ลิตรนะครับ จากนั้นเราก็สิเติม จุลินทรีย์ EM นะครับ จำนวน5 ลิตรนะครับ จุลินทรีย์นะครับสิเป็นตัวซอยย่อยสลายนะครับ อินทรีย์วัตถุที่อยู่ในขี้งัวนะครับ ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับ หรือว่าดึงเอาสารที่อยู่ในขี้งัวนะครับ ออกมาให้ได้เร็วที่สุดนะครับบ่มี EM นะครับเราสามารถใส่อย่างอื่นแทนได้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใส่ได้ จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ใส่ได้นะครับ หรือว่าพี่น้องมีจุลินทรีย์อย่างใดก็สามารถนำมาใส่ได้นะครับ ถ้าบ่มีอีหลีก็ใส่นมเปรี้ยวแทนได้นะครับ ครับแต่นี่ก็เป็นแนวจำเป็นอย่างหนึ่งนะครับ คือไม้คนนะครับ เราใส่สำหรับคนนะครับ ให้ ขี้งัวกับส่วนประกอบเข้ากันนะครับ ครับหลังจากที่เราคนทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ทำการ ปิดฝาถังนะครับ เป็นการเซตขั้นตอนการเฮ็ดซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับเราก็สิใช้ระยะเวลาประมาณ7มื้อนะครับก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เป็นแล้วนะครับ ซึ่งเราหมักมาแล้ว7มื้อนะครับจะสังเกตว่าสีของเขาสีออกเป็นสีเข้มๆนะครับก็คือลักษณะสีของขี้งัวแช่น้ำนะครับในลักษณะนี้เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ครับสำหรับการใช้งานนะครับเราก็สิใช้ น้ำหมักนะครับ100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำเปล่านะครับ ลงไปในถัง เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ เขย่าจักหน่อย แล้วก็นำไปใช้งานได้เลยครับ ครับสำหรับการใช้งานนะครับเราก็สินำมาทำการฉีดพ่นในนาข้าวนะครับ ซึ่ง ช่วงระยะเวลานะครับ ที่เหมาะก็คือช่วงสายๆนะครับ3 โมงเช้า4 โมงเช้านะครับเพราะว่าช่วงระยะเวลานี้นะครับพืชสิดูดซึมธาตุอาหาร ที่เราฉีดให้ได้เป็นอย่างดีนะครับ การใส่ในนาข้าวควรจะใส่ในช่วงพืช หรือว่าข้าวที่กำลังต้องการการแตกกอนะครับ หรือช่วงแรกๆนะครับ หลังจากที่เราทำการปักดำไปแล้วประมาณ15มื้อแล้วเราก็สามารถนำมาฉีดได้เลยครับแต่เป็นการใส่งานในนาหว่านนะครับก็ควรที่ให้ต้นข้าวได้อายุประมาณ 45ถึง60มื้อขึ้นไปนะครับ การฉีดนะครับ ก็ควรที่สิอยู่ เหนือลมการใช้งานสูตรนี้นะครับ ควรที่ฉีดอาทิตย์ละครั้งเฮาก็ใส่ไปจนกว่านะครับ ข้าวสิตั้งท้องนะครับ หรือว่าเฮาสิใส่ไปจนกว่ามันสิออกรวงนะครับ ครับสำหรับน้ำหมักสูตรนี้นะครับใส่กับพืชได้เกือบทุกชนิดนะครับ แต่หลักๆก็คือพืชที่ต้องการแตกกออย่างเช่นนาข้าวนะครับ ซึ่งมีความสำคัญนะครับต่อเกษตรกรหรือว่าต่อชาวนานะครับ ซึ่งปุ๋ยสูตรนี้นะครับสามารถใส่แทนปุ๋ยเคมีนะครับ ซึ่งมีอยู่ราคาแพงนะครับ การที่เราเฮ็ด ปุ๋ยนะครับสูตรนี้ขึ้นมานะครับก็เพื่อว่าทดแทนปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ข้าวนะครับ มีการแตกกอครับข้าวแตกกอนะครับ การสังเกตเบิ่งข้าวแตกกอตอนปักดำใหม่ๆผมสิใส่ประมาณต้นถึง2ต้น จะสังเกตว่าเมื่อเรานำมาทำการฉีดแล้วครับ ข้าวจะมีการแตกกอนะครับจาก2ต้นนะครับก็สิแตกเป็น4เป็น5เป็น6ขึ้นไปนะครับก็สิสังเกตเห็นว่านะครับข้าวที่ผมได้ปลูกไว้มีความเขียวงามแล้วก็มีการแตกกอดี การใส่กับข้าวนี่สามารถใส่ได้กับข้าวทุกสายพันธุ์เลยนะครับ เช่นข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวนาดำข้าวนาหว่านนะครับ ครับนอกจากใส่กับข้าวนะครับ มันสิมีพืชอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกหญ้าไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์ อย่างเช่น พวกหญ้าเนเปียนะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ หรือว่าหญ้าต่างๆนะครับ ที่เราปลูกเพื่อว่าสิ นำไปเลี้ยงสัตว์นะครับ เกษตรกรนะครับ ผู้เฮ็ดนาข้าวหรือว่า เฮ็ดเกษตรอินทรีย์นะครับ วิธีการนำเอาปุ๋ยคอกมาทำการหมักในลักษณะนี้นะครับก็เป็นการซอยลดต้นทุนนะครับในเรื่องของการ ซื้อปุ๋ยนะครับแล้วก็เป็นการเฮ็ดเกษตรแบบอินทรีย์นะครับบ่มีสารตกค้างปลอดภัยต่อผู้ใช้แล้วก็บ่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถนำเอาสูตรนี้นะครับ ไปทดลองใส่เบิ่งได้นะครับ ครับสำหรับสูตรนี้นะครับใส่แล้วเห็นผลชัดเจนครับ